มาครับผมกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมกับเช้านี้ครับผมช่วงเช้าครับผมตอนนี้ก็เติมพลังกันหน่อยครับ ก่อนที่จะทำงานนะครับผมเติมพลังนิดนึง นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นกินแบบสไตล์แบบว่าอ่า
นี่ครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมนี่ครับ
อื้อหือ
ซูชิจิ้มจิ้มซีฟู้ดนะครับ นานๆกินทีก็อร่อยครับผมถ้ากินบ่อยๆผมก็กินไม่ได้ครับเพราะเราอะไรก็ช่างครับถ้าเราอยู่กับมันนะครับมันจะกินไม่ค่อยได้ครับ
เด็ด กินแบบ กินแบบโคเรียโคเรียครับผม
นี่ครับผมผมจะกินแบบสไตล์โคเรียโคเรียนะครับผมนี่ครับผม
โคเรียโคเรียโคเรีย
กินกินทั้งทีกินให้มันแบบ ดุดันครับผมกินดุดันกินไม่เหมือนใครครับผม
โอ้ เจ๊ เจ๊ไวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เห็นเขาบอกห่อสาหร่ายครับผมกินแบบโคเรีย อา <laughs> หารญี่ปุ่นแต่กินแบบ สไตล์โคเรียโคเรียครับดูครับ
โอมไวเป็นเลิศ
จะกินกันแบบไหนกินทีต้องกินให้มันแบบ
เจ๊ โอมไวเป็นเลิศ
เวอร์เวอร์วังอลังการครับผมนี่
โคเรียโคเรีย
คำใหญ่ๆไปเลยครับหืม
อื้อ
น้อง
โอ้
หือ
น้องนั่นไม่เอาไม่เอาน้ำจิ้มไงเลยเหลือ
โหครับ สาหร่ายทั้งแผ่นเลยครับผมสไตล์โคเรียครับผม มันก็ได้อรรถรสมันก็อร่อยอยู่นะครับผม ได้อรรถรสดีครับผม คำใหญ่ๆตาสวดๆครับผมนี่ครับผมอร่อยครับผมตามมาด้วยพริกครับผม
โคเรียตาสวด
แม่นานๆกินทีก็อร่อยครับผม ถ้าให้กินผมกินทุกวันนะครับถ้าเราทำเป็นคนทำนะครับ ถ้ากินทุกวันมันก็กินไม่ได้ครับเพราะว่า
อิ่มเลยนะเจ๊เนี่ย
มันมันมันมีกลิ่นมันมีรสชาติคล้ายๆว่ามันมันชินกับรสชาติชินกับกลิ่นแล้วมันก็ไม่ไม่อยากจะกินครับผมนานๆกินทีกินครั้งมันก็กินได้ครับผมนี่ครับ ก่อนที่เราจะทำงานครับผมก็ต้องเติมพลังกันหน่อยครับ เพราะว่าถ้าไม่เติมพลังตอนนี้เราก็จะไม่มีเวลาครับผมเพราะว่าทำงานก็จะเป็นงานงานต่อเนื่องครับผมถ้าลูกค้าได้เข้าก็คือเข้ายาวเลยครับผม เพราะว่าเราก็มามาที่นี่ก็มาทำงานอยู่คนเดียวนะครับเนาะ คนเดียววันธรรมดาคนเดียว ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาช่วยประมาณนี้ครับผมถ้าวันธรรมดานี้ผมก็อยู่คนเดียว อีกคนหนึ่งก็เป็นเจ๊เป็นคนที่มาขายครับผมแต่ผมถ้าผมถ้าวันธรรมดาผมก็จะทำทำคนเดียวครับผม ถ้าเรายิงมันต้องยิงยาวเลยครับผมช่วงเช้าๆเรามีเวลากินข้าวก่อน ไม่ใช่ข้าวสิซูชิครับผมซูชิ แล้วก็อ่าอ่า
มาครับผม
กุ้งดองกุ้งดองซีอิ๊วครับผมกุ้งดองซีอิ๊วนี่ครับ
ซูชิห่อสาหร่าย
ซูชิครับ
สไตล์โคเรีย
ซูชิกับสาหร่ายเพื่อนๆนี่อร่อยครับผมสาหร่ายนี่ครับสาหร่ายตัวนี้เป็นสาหร่ายทอดนะครับผมเป็นสาหร่ายทอดทอดน้ำมันครับผม
อืมอืม เด็ด
น้ำมันมันเป็นน้ำมันมะกอกนะฮะ มันจะมีความอร่อยหอม สลายละลายในปากเลยแต่สลายแผ่นใหญ่ๆที่ผมกินทานไปแรกๆครับมันเป็นสลายแบบอ่ายังไม่ได้ทอด อ่ามันก็จะเหนียวแต่มันก็อร่อยไปคนอีกแบบครับผมแต่ว่าสาหร่ายที่เขาทอดนะครับมันจะมีความอร่อยมันละมุนไปในตัวครับผมแค่โดนลิ้นเข้าไปมันก็จะละลายแล้วครับผมแต่สาหร่ายตัวที่ผมกินอันอันแรกมันจะหนึบเหนียวครับผม มันก็อร่อยไปคนละอย่างหนึบเหนียว
จิ้มซีฟู้ด
อร่อยแบบอ่ายังไงเขาเรียกว่า มันอร่อยนุ่มนุ่มเด้ง กับ อร่อยละลายในปาก ครับผมก็ต้องอมนิดนึงให้สาหร่ายมันละลายนี่ครับโบ๊ะบ้าเลยครับผมซูชิจิ้มจิ้มซีฟู้ดอื้อหือเป็นอะไรที่ เวอร์วังอลังการครับอร่อยครับบอกบอกตรงว่าอร่อยนะ อืม อ่าครับผมทานอิ่มแล้วครับผมพอมีแรงนะครับอ่านี่ครับเราก็ขึ้นของหน้าบ้านนะครับผมนี่ก็เป็นการตัดปลาซาซิมินะครับผม ขึ้นปลาปลาซาซิมิขึ้นหน้าหน้าร้านครับ ช่วงเช้านะครับลูกค้าก็ยังไม่ค่อยมีครับผม เพราะว่าลูกค้าจะมาสายนิดนึงครับผมเพราะว่า มันเป็นงานงานเขาจะเข้าลูกค้าเข้ามาทำงานเที่ยง ครับผมจะขายกันประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าๆครับผมเที่ยงกว่าๆแล้วก็ช่วงเช้าก็ปะปลายครับปะปลายมีมีมั่งครับแต่ไม่เยอะแต่ช่วงประมาณสักเที่ยงหรือปลายบ่ายโมงไปครับลูกค้าจะเยอะครับผมจะเยอะ เราก็ต้องเตรียมของเตรียมงานหน้าร้านครับผม อันนี้ครับก็จะเป็นตัดปลาซาซิมินะครับเนาะปลาที่เราขึ้นไว้แล้วครับ ปลาที่เราแล่ไว้ครับขึ้นไว้แล้วก็นี่มาตัดปลาซาซิมิ ตัด ขึ้นหน้าบ้านครับ เป็นปลาซาซิมิครับเนาะ นี่ เราก็มีหน้าที่ขึ้นของทำงานขึ้นของหน้าร้านขึ้นหน้าร้านให้ให้ได้มากที่สุดช่วงเช้าครับผม แล้วเราก็จะไม่ไม่เหนื่อยมากถ้าขึ้นของทันครับเพราะว่ามันถ้าเราวันไหนที่เราขึ้นของไม่ทันนะครับนั่นแหละครับมันจะเหนื่อยเหนื่อยมากครับผมเพราะว่าอ่าขึ้นไปมันหน้าร้านไม่มีครับเราจะไม่ได้ไปไหนเลยวันนั้นนี่ครับเราก็ต้อง อ่า ตัด ปลาซาซิมิครับขึ้นอัดหน้าบ้านไปครับเช้าประมาณ เจ็ดแปด แพ็คแล้วก็ปั้นพวกชูชิพวกข้าวปั้นพวกนี้ครับผม แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำที่นี่หมดเลยนะครับผม
สรุปว่าเซเว่นไหน
แม้กระทั่งหุงข้าว หุงข้าว หุงข้าวแล่ปลา ขึ้นของทุกสิ่งทุกอย่าง พวกไข่หวานแตงกวาญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ ขึ้นที่นี่หมดครับทำที่นี่ใหม่หมดครับสดๆใหม่ๆนะครับทำแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างทำที่นี่หมดไม่ได้เอามาจากบ้านนะครับผมปลาก็มาแล่ที่นี่สดๆเลยครับ ปลาสดเราจะใช้ปลาเป็นปลาสดๆของเอ่อนอร์เวย์นะครับผมเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับเพราะว่าสินค้าที่ร้านเราก็เป็นสินค้าพรีเมียมครับผม เกรดเดียวกับพวกในร้านในร้านอาหารนะครับผมร้านอาหารพวกดังๆนะฮะใช้ใช้วัตถุดิบเกรดเดียวกันครับผม แต่ว่าในราคาที่เราขายครับเป็นขายแบบราคาที่ย่อมเยาครับผม ก็พอลูกค้าจับต้องได้ครับแต่ว่าสินค้าของเราลูกค้าที่ทานมาแล้วจะรู้ครับว่าสินค้าเกรดพรีเมียมเป็นแบบไหน รสชาติเป็นยังไงจะรู้ครับผม เพราะว่าคนทานเขาจะรู้ว่าเออรสชาติรสชาติแล้วก็อ่าพวกปูอัดไข่หวาน พวกเนี้ย คาโกะพวกอะไรนี้ครับแล้วก็ปลาทูนทูน่าเงี้ยครับลูกค้าจะรู้ครับผม นี่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ตัดขึ้นหน้าบ้านครับผมตัดขึ้นรอไว้ครับผมเราก็จัดเป็นเซตอย่างนี้ครับผม ครับผมจะเป็นซาซิมิมั่งซาซิมิทูน่านะครับผม แล้วก็ซาซิมิจะเป็นซาซิมิช่วงท้องนะครับผมตัวนี้เป็นช่วงท้องหนึ่งตัวของปลาแซลมอนจะได้แค่อ่าสองกล่องนะครับผมเพราะว่าช่วงท้องจะมีอ่าสองสองข้างนะครับเนาะจะเป็นนี่ครับผมจะเป็นซาซิมิที่ผมตัดเสร็จแล้วครับผมเตรียมพร้อมอ่าให้ อ่า คนขายหน้าร้านเป็นคนแพ็คขายครับผมผมเป็นคนตัด จัดเรียงแบบนี้ประมาณนี้ครับให้กับ ลูกค้าที่จะมาครับผม ของเราจะมีตู้เย็นนะครับผมตู้เย็นอยู่ข้างหน้านะครับผมรักษาความเย็นอุณหภูมิครับทำให้รสรสชาติสินค้าจะไม่เสีย รสชาติจนเกินไปครับเพราะว่าปลาสดมันต้องอยู่กับความเย็นครับผมนี่ก็จะเป็นตู้เย็น ทำความเย็นครับผมก็จะวางไว้ตู้นะครับเนาะก็จะเป็น
ถ้าเป็นข้าวปั้นครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมข้าวปั้นครับผมข้าวปั้น ครับของเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นชุดรวมนะครับผม รวมแคลิฟอร์เนียครับผม ครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจกันขอบคุณ กดไลค์กดคอมเมนต์กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ